สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องทโดกราฟในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆกันสักเท่าไหร่ เพราะเป็นช่วงเวลาของการโปรโมทร่างสุดยอดของ KAMEN RIDER GEATS KAMEN RIDER GEATS 9 เรื่องราวในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นข่าวลือซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็ขอย้ำกันเหมือนเคยว่า อย่าเพิ่งรีบเชื่อกันไป อาจจะจริง หรือว่าโม้ไปเลยก็ได้ ข่าวแรกก็คือการจดทะเบียนชื่อสินค้าใหม่จากทางฝั่งประเทศจีน DX KAMEN RIDER IZANAGI Dark Boost Mark 9 Race Buckle ชิ้นนี้ผมว่าหลายๆคนก็คงจะได้ยินข่าวผ่านหูกันมาบ้างแล้วละว่า KAMEN RIDER GEATS 9 จะมีเวอร์ชั่นแบบสีดำ ข่าวนี้ก็เหมือนจะมาย้ำกับเราอีกทีนะครับ ว่าอาจจะได้เห็นกันแน่ๆ นอกจากตัว Race Buckle แล้ว ในชุดนี้ก็ยังบอกกันว่าจะมาพร้อมกับ ID คอสีดำและ ID คอของ KAMEN RIDER GEATS แต่เป็นสีรุ้ง แล้วใครที่จะเป็นคนได้ใช้ Race Buckle ชิ้นนี้ หลายๆคนก็คาดเดาจากชื่อ KAMEN RIDER IZANAGI ว่าคนที่ใช้อาจจะเป็นพ่อของเอสก็ได้ ซึ่งผมว่าถ้ามาส่งเป็นพ่อของเอสจริง ตัวละครนี้ก็น่าจะปรากฏตัวในหนังโรงนะครับ นอกจาก Dark Boost Mark 9 Race Buckle ผมก็เอารูปสเก็ตของ Buckle อื่นๆ ที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ มารวมให้ดูกันด้วย ชิ้นแรกโชกุน Race Buckle ของ Kamen Rider Tycoon ชิ้นที่ 2 Devil Buckle ของ Kamen Rider Buffa และชิ้นที่ 3 Fantasy Buckle ของ Kamen Rider Nago ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เห็นในเรื่องกันไหม นอกจาก Dark Boost Mark 9 ก็ยังมีหลุดชื่อสินค้าอีก 2 ชิ้นจาก Kamen Rider GOTCHARD มาด้วย ซึ่งก็คือ Kamen Rider GOTCHARD Mechanical Wind and Water และ Kamen Rider GOTCHARD Super Trigger ซึ่งแหล่งข่าวก็คาดเดากันว่า Super Trigger ก็น่าจะเป็นไอเทมร่างอัปเกรดแรกของ Kamen Rider GOTCHARD นอกจากชื่อสินค้าแล้ว ก็ยังมีข่าวของรูปลักษณ์ของไดรเวอร์หลักของ Kamen Rider GOTCHARD กันอีกด้วย ซึ่งจะบอกกันว่าลูกเล่นหลักของปีนี้ก็คือการ์ด ซึ่งจะใช้การ์ด 2 ใบในการแปลงร่าง บนการ์ดก็จะมีบาร์โค้ดที่มีลักษณะเหมือนกับ Rider Card ของ Kamen Rider Decade และ Ultra Dimension Card ของ Ultraman Decker การ์ดแต่ละใบก็จะมีบาร์โค้ด2ฝั่งด้านซ้ายและด้านขวา รูปลักษณ์ของไดรเวอร์ก็จะมีความคล้ายกับเข็มขัดไต้ฝุ่นของ Kamen Rider หมายเลข1ผสมกับรูปไจโรของอุลตร้าแมนรูปเมื่อใส่การ์ดลงไปตรงกลาง และดึงไดรเวอร์ออกทั้งสองข้าง ก็จะสามารถแปลงร่างได้ ด้านบนของไดรเวอร์สามารถติดตั้ง trigger ได้เหมือนกับ Hazard Trigger ของ Kamen Rider Build และร่างฟอร์มหลักของ Kamen Rider GOTCHARD ก็จะเป็นธาตุน้ำ อันนี้ผมว่าแปลกดีนะครับ เพราะปกติไม่เคยเห็นพระเอกที่เป็นธาตุน้ำกันสักเท่าไหร่ยังไงผมก็ต้องย้ำกันอีกทีว่าข่าวลือช่วงแรกๆ ก็จะมีความมั่วกันมาก ของจริงออกมาอาจจะเป็นคนละทางไปเลยก็ได้ แต่ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับความจริงก็คือ Kamen Rider GOTCHARD น่าจะมีไอเทมหลักเป็นการ์ด และไดรเวอร์ของปีนี้ก็จะเหมือนกับ Kamen Rider Geats ที่เสียงทั้งหมดถูกใส่ลงไปบนไดรเวอร์หมดแล้ว ถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้ เพราะว่าช่วงหลังๆมา บันไดต้องการประหยัดต้นทุนในการผลิตสินค้าต่างๆ การทำไอเทมที่มีวงจรแยกอย่าง White Stamp หรือ Progrise Key ก็ดูจะใช้ต้นทุนสูงอยู่เหมือนกัน ถัดมากับ King Ohger กันบ้าง กับการยืนยันชื่อของหุ่นยนต์ที่เกิดจากการรวมร่างของ Legend King Ohger กับ Tarantula Knight ซึ่งร่างรวมนี้ก็จะมีชื่อว่า Extreme King Ohger รูปร่างของหุ่นตัวนี้จะเป็นยังไง เราก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ จากข้างกล่องของ DX Tarantula Knight นั่นเอง แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง KAMEN RIDER GEATS ไนน์สีดำจะมาจริงกันไหม และถ้าลูกเล่นของ KAMEN RIDER GOTCHARD มาเป็นการ์ดถูกใจกันหรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ